สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา กับคุณกิติกรนันทวงศ์และดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้กันเลยครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบนโยบายแก่ผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษาในการขับเคลื่อนการศึกษาสายอาชีพครับ พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดและมอบนโยบายแก่ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอสโดยได้มอบแนวทางการขับเคลื่อนด้านการอาชีวศึกษาซึ่งเป็นนโยบายหลักที่กำหนดไว้ สิบ ประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนและภาคประชาสังคมให้เข้ามามีบทบาทในการผลิตกำลังคนให้มีการเชื่อมโยงกับตลาดแรงงานมากขึ้นเริ่มตั้งแต่การกำหนดความต้องการ การวางแผนการผลิต การพัฒนาหลักสูตร การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านอาชีวศึกษา โดยเฉพาะผู้ที่จะใช้งาน สอง การขยายผลการจัดหลักสูตรทวิภาคีและสหกิจศึกษา ซึ่งสอสมีการดำเนินการมานานพอสมควร ทั้งการจัดการศึกษาทวิภาคีและสหกิจศึกษา ซึ่งเป็นแนวทางการจัดการศึกษาที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศที่มีความเจริญ มีขีดความสามารถสูงทางด้านต่างๆปัจจุบันไทยมีความร่วมมือทวิภาคีกับหลายองค์กร สาม การส่งเสริมและสนับสนุนความร่วมมือของทุกภาคส่วน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาสายอาชีพอย่างจริงจัง มุ่งเน้นการดำเนินการตามกลไกของคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนากำลังคนสายอาชีวศึกษา สี่ การจัดหลักสูตรทักษะอาชีพควบคู่กับหลักสูตรสามัญในระดับมัธยมศึกษา เพื่อเสริมขีดความสามารถของนักเรียนสายสามัญ ห้า การพัฒนาระบบค่าตอบแทนตามสมรรถนะความรู้ ความสามารถ และเร่งใช้ระบบคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งได้มีการร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ภาคอุตสาหกรรม โดยมีการหารือในที่ประชุมกรอว่า ต่อไปการให้เงินเดือนค่าตอบแทนกับคนที่เข้ามาทำงาน อาจจะไม่ดูที่วุฒิการศึกษาเท่านั้น แต่จะดูที่ขีดความสามารถอีกด้วย หก การส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนาเชื่อมโยงกับการวิจัยและนวัตกรรมการพัฒนาด้านเทคโนโลยี และการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน สร้างคุณภาพเพิ่มโดยมุ่งเน้นการวิจัยและการพัฒนาที่สามารถนำไปใช้ได้จริง เจ็ด การผลิตกำลังคนเพื่อตอบสนองต่อความต้องการเร่งด่วนของการพัฒนาประเทศ โดยการร่วมมือการผลิตกำลังคนด้านอาชีวศึกษา เพื่อตอบสนองภาคการผลิตและการบริการในสาขาที่จำเป็น ขยายโอกาสทางการศึกษา รวมทั้งยกระดับแรงงานไทยร่วมกับสถานประกอบการ แปด การเร่งปรับภาพลักษณ์ของการอาชีวศึกษาให้เป็นที่ยอมรับจากสังคมภายนอก เพราะสังคมไทยมีค่านิยมที่ว่าเด็กจะต้องเรียนจบปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เราจึงจะต้องพยายามแก้ไขต้องเพิ่มคุณค่า สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับ นักศึกษาอาชีวะ เร่งประชาสัมพันธ์ให้เด็กหันมาสนใจเรียนสายอาชีพให้มากขึ้น เพิ่มสัดส่วนผู้เรียนจากปัจจุบันที่มีสัดส่วนสายอาชีพต่อสายสามัญเป็น สามสิบหกต่อหกสิบสี่ ตามเป้าหมายของกระทรวงศึกษาธิการ เก้า ยกระดับความร่วมมือกับต่างประเทศที่มีศักยภาพด้านการอาชีวศึกษาและภาคการผลิต เช่น ด้านอุตสาหกรรมที่มีความร่วมมือกับเยอรมนี สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ภาคเกษตรกรรมก็มีความร่วมมือกับอิสราเอล รวมถึงการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกับหลายประเทศในหลายด้าน และ สิบ การขยายโอกาสของทุนการศึกษาอาชีวศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพคนให้ความให้มีความรู้ความชำนาญ โดยเน้นการสร้างครูในระดับต่างๆ เพื่อพัฒนาการอาชีวศึกษาให้เกิดความยั่งยืน เพราะครูที่จะมาสอนในสถานศึกษาอาชีวศึกษา มีครูค่อนข้างจำกัด จึงมีแนวความคิดเรื่องจะเสนอรัฐบาลเพื่อขอเปลี่ยนทุนโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุน หรือทุนโอดอสมาให้กับผู้เรียนสายอาชีวศึกษาในประเทศที่มีความเชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรม ด้านเกษตรกรรมและด้านอื่นๆ เด็กเหล่านี้เมื่อจบส่วนหนึ่งก็จะเอามาเป็นครูในสถานศึกษาอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นแนวความคิดของกระทรวงศึกษาธิการที่กำลังดำเนินการครับ